ขายที่ดินพร้อมบ้าน ทำเลดี ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โอกาสทองสำหรับคนมองหาที่สวย ทำเลดี พร้อมบ้านอยู่ได้เลย พื้นที่รวม 8 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวา พื้นที่บ้าน 40 ตารางวา 3 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง จุดเด่นทรัพย์นี้ ถมที่แล้วประมาณ 2 ไร่ มีบ่อขุดน้ำขนาด 1 งาน พื้นที่สวยเข้าออกสะดวก เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักส่วนตัว โฮมสเตย์ รีสอร์ท ทำเลดี เดินทางสะดวก ใกล้แหล่งชุมชน ตลาดสดเทศบาลชะอำ เพียง 3.4 กิโล โรงพยาบาลชะอำ 5.9 กิโล โลตัสชะอำ 4.6 กิโล ชายหาดชะอำ 7.5 กิโล ทางเข้ามี 7-Eleven, CJ Supermarket และ Lotus Express สนใจติดต่อสอบถาม 095-532-4454 นัดชมพื้นที่ ทักแชทได้เลย หรือโทรหาเจ้าของโดยตรงได้ครับ